What's your name? Your name, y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 our name.
อันนี้ชุมมา
พี่เคยได้โอ้โหได้คนวะ
โกดังได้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 
มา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 เอาด้วยเอาด้วย ยิงมันแหม
อยู่เส
เว้ยบ่มีปืน
จัก
ระเบิด
ระเบิดผู้ใด
เออ
วิ่งมาพี่บอลมา
ปืนบ่มีวะน้อง
น็อกสามน็อกสาม
แม่งกูสดเกือบตายเมื่อกี้เลย
เด็กตัวนึงไม่รู้อยู่ไหน
ในตึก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 
ตึกได้
เดิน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 
นี่เหรอ
ชั้นไหน
ชั้นสองชั้นสอง
มีบูโซนนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ้าว <laughs> อย่างวะ
เอามั่วเลยทีนี้
กระตือรือร้น
กระตือรือร้น
ว่าผมเรียกโลก
มั่วหรือใครมั่วก็เลย
ไม่ออกมาก็ชี้เพิ่มไปซ่อน
มี
โดนแน่
ที่แน่เหลือไอ้ตัวเดียวอะเหลือตัวเดียว
เนี่ย
ไม่รู้อยู่ไหนนะ ลงข้างล่างหรือเปล่าวะ
เก็บตังค์เก็บตังค์เรื่อง
เสือกอกกูยังบ่มีเลยดีว่า
หมวกสองเรื่องหมวกสองเรื่อง มันลงข้างล่างหรือเปล่า ที่เงียบ
มาแล้วชิโทมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่ตายเฮียเจ็บมาก เฮ้ยสองตัวเลย
ไหนอ่ะ
มาเหลืองมาเหลือง
ตายตายตายตัวเดียว
โอเคไม่มีใครล้ม
มาเหลือง
ทางบ้านละ
ไปซ่อนมาเลยไอ้สัตว์
มาเหลืองพี่มาเหลืองพี่สองตัวเลย ที่นี้สองตัวนะ
กูดูอยู่กูดูอยู่
ออกข้างหลังแล้ว หน้าต่างนี้
ตั้งขึ้นตั้ง
ยังน็อกอยู่เหรอ
มีสามตัว โอ้โหบนแทง เอ้ย
เข้าหัวนัดนึง ไม่ตายอ่ะ
โดดลงมาโดดลงมาแล้ว โดดลงมาแล้วเหมือนจะวิ่งมาช่วยเพื่อนไอ้ตัวยิงก่อน สวยหมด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 
ไปไปไป
ข้างล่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 างตึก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 ไอ้บนซอกตีเลย
นี่มีกูว่ะ
ยังก่อน
อยู่นี่อยู่นี่
หยัดยาแบบน้อง ให้เวลาพี่หายใจบ้าง อักเลยวะนะอักซบเนี่ย
โอ้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไปซอยน้อง
เออ
โอ้มี red dot เลยเหรอ
นี่โฮโลน่ะ
อยู่ศพนะพี่เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ครับ
ร้องโอ้ย ในซอยได้วัน
อืม
<laughs> นี่ก็ร้องโอ้
red dot drop นะครับ
ย
red dot อ่ะศพ
เอ๊ะ
เอาไหมวัน
ไปดิ
กูมาแล้วเนี่ย
ต้องมากฟ้าแล้วน้อง
ไม่อยู่หรอมั้งสูบยามั้ง
อยู่ไสบ่รู้แล้ว
กี่ตัว ตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่ง ตอนยิงมันยิงตัวเดียวตอนเดียวแล่นกลางถนน
เออ โทษโทษกลางถนน
โอ้ใช่
โอ้ยิงไม่ทัน
ปีนปะปีนนะ
ตัว
เม็ดหนึ่ง
เฮ้ย
ตัวอะไรยิงข่อย
ลูกซองนี่วะ ช็อตนี้ต้องลูกซองแล้วปะ
สโมกวะสโมกทำไมวะ
ฝั่งตรงข้ามเหรอ
นี่เลยครับมักส้มเลย
เฮ้ยใกล้ก็มีปอนหน่อยดิ
ฟังเฮาบ่มีติวะ
มีบอลหนักกู
มีพี่มีเถียงเมื่อกี้ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว บนนี้เลย
ยิงยังไง
โอ้ วัดอย่างนี้ก็ตายซะเฮ้ย
บ้านข้างๆมีวิว
ยังไม่ตายอีกเหรอ
โอ้ สัตว์ตึกไหนก็มี
ปล่อยกูปล่อยกู
เดี๋ยวระวัง บ้านตรงข้ามบ้านตรงข้าม
อุ้ย
น็อกน็อกน็อก
สวย
เม็ดสุดท้ายเอาเรื่องจัด
หลังบ้านหลังบ้านมา
โอ้โหเกือบไม่ตาย <laughs> เกือบไม่ตายสัตว์
เกือบตายเองแล้วเมื่อกี้นี่
เออเกือบตายเองก่อน
โอ้ศพโทยงสูงเกิน
สมรับมันเสียไปก่อน
บ่รู้คือกัน
สายมือแลนเลยแล้วแลนเลยแล้ว
เงินคูณสองมีไหมเดี๋ยวลองหน่อยดิ
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลแลนเลยแล้ว
เอา
เจ้าแลนเลยชีพใครไปใส่เอา
ไปวะ
บ้านฟ้านี่ประตูบ้านฟ้า
โอ้ นอนเน่าอีหลีวะ เสียงรถมาวะ
โอ้ย อย่างรถอะ
เสียงรถมาวะ
เออเสียงรถมาว่ะ
ลายนี้แหละ มันจะไปลายไหนได้
เอา
ชื่อลาย
ตั้ง
ขึ้นไป
แล้วนอนรอนะ
ป้อมรอ
สิ
ครับ
ตั้งป้อมรอเลยสัตว์
แล้วเขา วันยิงมันเร็วพี่
ไหนวะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยยิงไม่ทัน
มันจอดคันหนึ่งนี่พี่บอล
ไปไหนวะ
รถมันกิ้งกันนั่นนะ
ต้องอยู่ในนั้นแหละพี่
สองตัว
เฮ้ยมักเหลือง
ยิ่งซอยฟิวนี่
มักเหลืองครับมักเหลือง
กูก็กลัวเหมือนกันเลย สัตว์มาอย่างงี้
<laughs> ตั้งบอมรอ
เดี๋ยวละข้างบนข้างบน
สองตัว
ข้างล่างครับ เจ็บหนักเจ็บหนักข้างล่างเจ็บหนัก
เพื่อมันอ้อมมาแล้วครับเติม
หมูนี่เนี่ย
เสริมกำลังนะครับ โอ้โหเลือดตาด
เจ็บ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  มันก็เจ็บเหมือนกันสิ
เฮ้ยไปรับกูกันก่อนไปรับมัน
แฮน มันหนีป่ะ มันหนีป่ะ
ไปแล้ว
สองตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อกูติดอย่างอะ คือเขาต้องหารถอยู่
กลางบ้านเนี่ยกลางบ้านเนี่ยมี แม่วันไอสัตว์ตกใจกลัวอะไรกู ถ้าไม่ลุกนี่
กูเข่าบักไล่เม็ดอะ
คิดว่ามันจะมาชนอ่ะ
<laughs> มันเลือกหักเลี้ยวไม่ประเด็นอะ
เออ มันก็กลัวเหมือนกันนะ
สีเสดือดล้าเบิ่งส่ง
มันว่าเอาอ่ะกูตอดเจ็บมากอ่ะ
บอลไม่อยากหน้าบอล
มี
ขอในรถขอในรถ
แบ่งในรถแบ่งในรถ ไป
วงไกลจัดเลย
อ๋อเบิ่งวงอ๋อ แตกน้ำไป 80% น่ะ
ไม่น่ามันขับรถหนีเรา โอ้โอ้โอ้
วงแมงที่ไปเกาะอะ
บอลมึงเอายาไปเยอะบอล
อย่าละ
เออ
เหี้ยสามอันนะ
มันแผล
มันแผลเสี่ยง
เร่งความเร็วเลย ทางไหนวะ
ตามถนนเลยก็ได้เด้ค่ากลางเมืองไปเลย
เดี๋ยว
วงชูบดอกเรียนรถ
ตายสร้างมัน
สูบยา
เราต้องรอดสิ ชุบตรงไหนเลยเนี่ย
วงเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ตรงนี้แวะชุบได้เนี่ย มาเขียวเนี่ย
เออ ถ้ารอดไปได้นะ
หรือจะไปชุบในวง คนหลายแน่นอน
อื้อหือ เราเข้าในเลยป่ะพี่บอล ผมว่ามันมีคนแน่เลยวะ
ไปชุบในวงเลยก็ได้ไป
เออ
วงมันเจ็บปวด วงเดียวกับวงสามแล้ว
กูว่าละ ตามสูตรไม่ได้ว่า ข้างหน้ามีคนวะ
พวกแทบแตก
<laughs> เราไม่สนแล้วนะ อ่ะข้างหน้าวันยิงดิ
เจอ แป๊บยาอยู่ โอ้
อย่าโผล่เยอะอย่าโผล่เยอะ เดี๋ยวเราไปรับมันอีก เดี๋ยวเรารอรับเลยวัน มันต้องมาเนี่ย
ไปชุบก่อนแหม มองชุบนี่มองเดียวด้วยเนี่ย
ไม่ชุบเลยอ่ะ
นี่แหมว่าเขียวนี่แหมข้างบนเขาเนี่ย เอ้ยอย่าพันเบิดว่ะ อ้อมไส้ไปอ้อมไส้ไป อ่า หัวกูแตกแล้วเด้อ
สู้ชีวิตจัด
ไปกูเดินกูเดิน
มากับดอมทะเลโต้เลยเนี่ย เขาเดี๋ยวเขาขึ้นเดียวอะ
ขึ้นบ่ได้เหรอ
ขึ้นเดี๋ยววะ วิ่งเอาไหมวะ วิ่งไปซอกเขาอะ
บ่
ก่อนนะก่อนนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูหายาเพื่อไปกัน
โหมงกูยิงฟรีเลยบัด
กูไปบ่ได้วะ กูต้องอ้อมหูนี่เหรอ
โหมันยิงกันอยู่ข้างล่างเลยบัด โอ้โหเหี้ย ขออนุญาตนอนปั๊มยาก่อนนะ เข้าบ้านมันก็บัดบ้านเนี่ย
ขึ้นบ่ได้
กูอยากดักพวกไอ้นอกวงไหม
กูทำไมขึ้นไม่ได้
ยิงกันอยู่นี่วะ มากเรื่องกู
โอเคกูข้ามมาอีกฝั่งได้ละ
เนี่ยล็อกเก็บไหนเนี่ย มันจะเหมือนมันจะวิ่งมาบ้านนะบัด เช็คตีหลังอะ
บักได้ยิงฟังตรงข้ามติ
ยุ่งล่างมันยุ่งล่าง
ว่าที่มันยิงปังปังนี่ไหม
เออยุ่งล่าง
พี่บอล ไปไหนดีวะ
เอออยู่นี่บัน มากเรื่องกูเนี่ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่าตายเสย
เออ
รถขวามือรถตีลังกาอยู่
เออ โอ้ย หัวกูแตกวัน ข้างขวายิงตรงมากเหลือง
ช่วยพี่อย่างไป
หมวกกูกระเด็นเลยต้องวิ่งกลับมาวันเหี้ยวงเหี้ยได้ปะเนี่ย โอ้โหจะไปยังไงเลยวัน
หาเรือหาเรือ
วงข้ามไปเกาะเฉยเลย
หาเรือหาเรือ
วันนี้อย่าหน้ามาขอดิ
เรือน้ำหกฟองอ่ะคนละครึ่ง
แบง ไปต้องไปตอนนี้บันว่าไปตอนนี้เขาตาย ไปนี่ทางนี้อ้อมมาทางนี้อ้อมมานี่อ้อมนี่ก่อน
ไป วิ่งวิ่ง นั่นไม่ขี่เรืออยู่นะมึงเห็นนั่นน่ะ
เออมันจะขับรถ
บอลมีคนขี่เรือมาแล้วนะ
รับเพื่อนหรือเปล่าเอาไปอยู่ตรงหินนี่ได้บัน ขอบวงอ่ะ
เออ
วงโคตรเหี้ย ไอตัวอยู่ตรงข้ามอ่ะ
นี่ว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่งพี่มาส้ม ว่ายอยู่ ผมมาดูให้อยู่ผมดูให้อยู่
โอ้มันยิงเขาเหรอยิงกันแล้ว
ลงเลยว่ะลงเลย
มีป่ะเนี่ย มีป่ะเนี่ย
มีกูคิดว่ามี
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะตอนนี้ยังไม่เห็นนะ
มาดักเขาดิไอ้วัน บอลมาดักตรงนี้บอล ขอบวงเนี่ย
อ่ะ
ไอ้พวกนั้นต้องวิ่งมา
นี่อยู่นี่ ปั่นจักรยานมา
เออมาบอลดักขอบวงเลย
นี่ปั่นจักรยานมานี่แล้ว
นี่แหละวันดักมุมนี่แหละล้อมันวิ่งมาไกลๆแล้ววันไกลๆเลยอ่ะวิ่งมาไกลๆเลย
อยู่ส้มแล้วอยู่ส้มแล้วดูให้อยู่ส้มแล้ว
คอยโพยิงล้อไกลๆเลยกู ระเบิดดัก
นี่อยู่มาส้มสองตัว
บอลมาบอลมุมนี่บอล นี่มันต้องมาหลังของน้ำเนี่ย
อ่ะ เออ
ดักเลย
ถึงส้มแล้วนะ
กูได้ มุมนี่
เออร
ถึงมาส้มแล้วนะถึงมาส้มแล้วนะ
มุมนี้กูได้มุมนี้กูได้
อ ให้มันชิดอ่ะ ล้างน้ำแล้วบอลล้างน้ำแล้ว
บูซน โอ้ยระเบิดหลุดมือฟิว ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหนี่เหี้ย <sighs>
อืม เก็บออปชั่นของกูนะยาน้ำสามปอง
เออ
ยาเอาไปเบิดเลยยาเออสโมกเออ พอพอพอ โฟกัสพี่โฟกัส
ผมโฟกัสเฮียแล้ว
แบก11คนไปอยู่ไหนวะมันว่ายน้ำอยู่ติ
เออ กูโดดลงไปเร็วก่อน
ได้ได้กลางลม
วัดเลย กูต้องเป็นแบบ
ล่อนไปจักหน่อย ล่อนไปจักหน่อย
ยังไง
น่าเดี๋ยว
วัดเนี่ย
มันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้วิวมันขึ้นมาได้ไปเลย เอาบ่แม่นได้โทษเด้อวิว
ไอ้เหี้ยมีคนเออกูเห็นแล้วกูต้องไปอยู่ดีอะวัด
ไปไปไปท่านดักยิงบังข้างหลังสบายเลย เบิ่งปอดน้ำเบิ่งปอดน้ำ
น้ำเสียวนี่น้ำเสียว
ปอดขาวปุ๊บ
มากเหลืองพี่เลย
ปอดขาวปุ๊บดำไหมวิว
มากเหลืองมากเหลือง มากเหลืองอย่างนี้นะโอ้โหแม่งเลงหัวกูอีก เอาให้โดนดิ
ดำดำดำ
เดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงหยังพี่
ว่าเลียนว่ามันเลียนมาหามึงนะวิว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีคนนะ
กัดใจแล้วยอมตายแล้วนี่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 เสาใหม่นี่ไหมฟิวเสาใหม่นี่ไหมท่าเรือไหม
ไม่เห็นกูอ่ะ
ปอด
ขึ้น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 
ฉีก
เออใจเย็น มันเป็นแผนที่กูวางไว้
เออ
<laughs>
อย่านำอีกป๋องหนึ่ง โดนบ่น่ะ
กูไปละไอ้เหี้ย
เอานั่นว่าเอาชุบเร็ววะเก็บชุบเร็ววะ
ว้าวว้าว มีสไนด์เหี้ยเล่นยาก
นั่นแหละริมน้ำริมน้ำ ริมน้ำขวานี่
อืม นี่
เออ เออ
เจ็บเจ็บเลยเลยเจ็บเจ็บตาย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 
เอาตายแล้วมันตายแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นบ้านได้เปรียบกว่านี้ คุมเฮ้ยติดติดติด
กระสุนพอป่ะล่ะ
กระสุน
พอพอ
แปดคน เออได้เปรียบได้เปรียบ
เอามาตายเอางี้กัน
ตัวเดียวมันตายแล้ว
มุ้งยากกว่าเหี้ย เสียงบนเขาตัวเดียว เฮ้ย อยู่ของว่ะ
เขาคือดีเลย พี่เอ็ดเรามาส่งว่า
โอ้ย MK
เออดีละให้กระสุนโคตรหน่อย
สวบริมน้ำดิไอ้ เชื่อมีบ่ทันแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่ต้อง
สังกะสีเนี่ยซอยเฮา มีกูหอยคอยอยู่บ่ต้องย้าน
เที่ยววง
ต้องคันนะพี่
หากูอยู่หรือเปล่า สัตว์ เหลือกูกับมันหรือเปล่าวะ
บ่ บ่บ่เหลือสามตี มีเศษอีกมีเศษอีกสองตัว เออปล่อยมันขากันก่อนนั่นมันไปรีหลังหินนะพี่
เออจะเรียนหลังหินเลย
บักหนึงบักหนึงไอ้ฉีกไส้ เนี่ยมันเก็บแค่ตัวไส้เนี่ย
เอาแล้ว
แล้วใจเต้นตุบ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 แล้วตอนนี้ มาเดี๋ย สวย
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
เหลือมึงกับมันว่ะ
บอเลยอยู่เลยอยู่
บักตี้เหลืออยู่ ปั๊บยาปั๊บยา
เกินไปหัวหน้า
เน็ตลอยมา
ตรงนี้
เน็ตมันบึ้มกันไปแล้ว ง่ายจุดวะ
เหี้ย
เหี้ยวงโคตรเหี้ย เน็ตแค่ ตัวเดียววะเนี่ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
อีกสอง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 
ตัวเดียวดาวเดียวตัวเดียว บัก
โอ้โหยิงไม่ขาด
อีกสอง
จบเลย
จะวงเหี้ยจัดนะเกมนี้นะ
โอ้โหไม่เอาอะไรเลยนะครับวันนี้นะครับไปนอนดีกว่าครับ
<laughs>
<laughs>